เจริญสุขสวัสดี คุณโยมทุกท่านเนาะวันนี้ วันพระ <coughs> แม่นบ่ล่ะ ก็ฝึกทำนั่นแหละคุณโยม เห็นโยโยมทำเนาะช่วงนี้ก็ อาตมาก็เป็น ช่วง เผยแผ่ เนาะก็ จบแล้วแหละ จบ ปริญญาสาขาพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์บัณฑิต ปีที่ปีที่ห้านี่ปี ปฏิบัติศาสนกิจ อันวันวันนี้ก็ พูดพูดภาษาโคราชเนาะ เพราะโยมโคราชก็ เอฟ ซี เอ่อก็ขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านเด้อเนาะที่ติดตาม ช่อง YouTube เอ่อก็ประมาณ สองพันแปดสิบห้า ท่าน เนาะก็ทำกิจกรรม นิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนั่นแหละก็ ช่องแรกนี่เป็นปริศนาธรรม ก็เป็นธรรมะนั่นแหละคุณโยมอย่าไปซีเรียสเนาะก็ชีวิตมนุษย์เราก็อยู่กับธรรมชาติธรรมะ หลากหลาย ช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสไปติดตามพระธรรมทูต สายไม่ใช่สายต่างประเทศเนาะ ก็เราก็ พูดถึงว่ายังไม่เก่งนั่นแหละคุณโยม ก็ยังฝึก ฝึกพูดฝึกบรรยายธรรมะนั่นยังไม่ แตกฉาน ก็ได้มีโอกาสติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะตำบลบ้านบ้านดู่พระครูศรีปริยัติวิทูล ก็อยาก พูดถึงว่าถ้าเป็น ทางโลกโซเชียลก็ เน็ตไอดอล อ่าแม่นบ่ล่ะเน็ตไอดอลติ เฮามักไหมเนาะ เป็นเน็ตไอดอล ก็มีพระครูสุวรรณสรกิจเจ้าคณะ ตำบลบ้านบ้านคู อ่าหลวงพ่อก็บอกว่าอ๋อหลวงพ่อก็บวชมาหลายพรรษาแล้วแหละแต่ธรรมะก็ยังไม่แตกฉาน เราก็ศึกษาพระธรรม วินัยนั่นแหละ อ่าจริงๆแล้วหลักของ ทุกศาสนาทุกศาสนานี่ จุดสูงสุดของ ทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีเนาะบางครั้งบางที สิ่งที่ผิดสิ่งที่พลาด สิ่งที่ทุกข์ สิ่งที่สุขหลากหลาย ธรรมะบางคนเราก็ขาดสติขาดสติแล้วก็ ทำผิดทำผิดแล้วก็ไปตามกฎหมายบ้านเมือง อ่าเหมือนพระเราอะบางทีบางครั้งบางทีพูด พูดมากก็ผิดมากนะคุณโยม พูดน้อยก็ไม่ดี เออแล้วจะเอายังไงอ่ะ ก็อาตมาก็ เวลาพูดก็อยากจะไตร่ตรองแล้วก็พูดก่อนคิด อ่า พูดแบบไหนพูดอย่างไร ที่โยมฟังแล้วชื่นใจ อ่า บางครั้งบางทีการพูดจะไม่ อ่า หมายถึงอะไรล่ะ ไม่ ไม่ไพเราะ อาจจะจริงใจ อ่า วาจาเนาะ บาง บางครั้งบางทีพูดจาไพเราะแต่ไม่จริงใจ อ่า มีหลากหลาย วันนี้ก็อยากจะแชร์ความ อ่า รู้สึกดีๆนั่นแหละคุณโยม ก็อ่านเสิร์ชดูนั่นแหละเนาะ ก็เป็นปริศนาธรรมคำพญาไหม คำพญาคือ อ่า ภาษาอีสานเนาะ ก็เป็นปริศนาธรรม อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหิน อยากมีศีลให้ข้าพ่อข้าแม่ อยากมีคนมาแวเวียนให้ข้าพวกเดียวกัน พะนะพะยาเป็นปริศนาธรรมเนาะ อยากมีสีสันให้นอนดินเกลือกฝุ่น อ่า อยากอบอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวให้แบกแหเข้าป่าโคก อยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรม แม่นบ่ล่ะ ฟังดูแล้วมันแม่นบ่ อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหินเนาะ ความหมายก็คือ ปลูกใส่พระลานหินก็คือ อ่า การทำบุญ อ่า สมัยพุทธกาลของพระพุทธองค์นี้ก็บาทก็จะเป็นศิลา อ่า ก็เป็นศิลา เดี๋ยวนี้พัฒนามาก็เป็น อ่า สแตนเลสเนาะ ก็เป็นปริศนาธรรมนั่นแหละ ก็คือการทำบุญนั่นแหละ คุณโยมเนาะ ให้รู้จักทำบุญใส่บาตร อ่า พระลานหินนี่คือบาตรเดียว อ่า อย่างไรล่ะทีนี้ อยากมีศีลให้ขาพ่อ ตีแม่พะนะ บางคนเข้าใจผิด อ่า ไม่ใช่ปัญญาคิด ฆ่าพ่อฆ่าแม่ หมายถึงฆ่า อ่า โลภะโมหะโทสะนี่ ที่อยู่ในใจเรานี่ ความหมายเป็น เป็น เป็น เป็นปริศนาธรรมเนาะ อยากมีคนมาเวให้ฆ่าพวกเดียวกัน อืม เป็นจังใด ฆ่า ฆ่าพวกเดียวกันนี่หมายถึง อ่ากำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวอ่าผู้ใดขี้เหนียวหนีเหนียวสินเนาะ อ่าก็ว่ากันไป ความตระหนี่อ่าก็รู้จักให้ทานแบ่งปันนั่นแหละอ่าทิ้งไปแล้วก็จะมี มีมีเพื่อน สมัยก่อนนี่อาตมาเป็นเด็กนี่โยมพ่อโยมแม่จะไปไร่ไปนามานะคุณโยม อ่าแกงหน่อไม้ใส่ปลาช่อนอ่าโยมพ่อนี่จะชอบหาปลา อ่ามาเลี้ยงจุนเจือมาขายแล้วก็มาจุนเจือครอบครัว อ่าแกงหม้อหนึ่ง แกงหนึ่งหม้อนี้ ใส่หน่อไม้ส้มเนาะแซ่บแซ่บเด้เป็นเด็กอ่ะ อ่าโยมแม่แกงก็ตักไปใส่ถ้วยแล้วก็ไปให้บ้านข้างๆนี่ประมาณนี้ งดความตระหนี่ถี่เหนียวอ่าแบ่งปันรู้สึกเอ่อ รู้จักแบ่งปันนั่นแหละคุณโยม อ่าอยากอบอุ่นให้อาบน้ำยามหนาวผู้เฒ่าเพิ่นสิว่า อ่า อิหยังอ่ะ ลืมเลย ยามหนาวอ่าอยากบ่อยากหนาวให้อาบน้ำนะลืมลืมลืมเดี๋ยวนะ คัดคัดก่อน อ่าตัดตัดใหม่เนาะ ไปตามตามไหลไปตามน้ำเลยดีกว่าเนาะถ้าออกนอกเรื่องแล้วไปไม่เป็นอ่าเจริญพรเนาะ ก็หน้าตาหลวงพี่เวียนก็เป็นจังยังไง เนาะผมยาวแล้วผมอ่าผม เขาเรียกว่าเกษาอ่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็ได้จะปรงผมนั่นแหละคุณโยม อ่าหลวงพี่เวียนหน้าตาเป็นจังไดเนาะได้ยินแต่เสียงแจ้วแจ้วอ่าก็ฝึกทำ YouTube อ่าก็เป็นเผยแผ่นี่แหละคุณโยมไม่ไม่มีซีเรียสก็เป็นธรรมะ อ่า ธรรมะของพระพุทธองค์นี้ เยอะนะ อ่าตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลที่พระพุทธองค์อ่า อันนี้ตัดบทยังอ่าตัดบทสักนิดหนึ่งเนาะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนี้อ่าหลักธรรมของพระพุทธองค์นี้โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้ อ่าตอนนั้นเป็นพราหมณ์อ่าอัญญาโกณทัญญาวปะภัททิยมหานามะอัสสชิ อัญญาโกณทัญญานี้ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็ ท่านก็ได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อ่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมอ่าพระธรรมขันธ์นี้มีอะไรบ้าง พระธรรมอ่าพระวินัยปิฎกนี่ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ อ่าพระอภิธรรมปิฎกนี่ สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อ่าอันนี้เป็นพื้นๆโยมอย่าไปซีเรียส แล้วก็ธรรมะนี่หลากหลายของพระพุทธองค์นี้ ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้ไล่ลงมาให้เป็นขั้นพื้นฐานระดับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา อ่าง่ายๆเลย ถึงนู้นแหละสุดยอดเลยแหละอ่าไตรสิกขา อ่า รวบรวมมาสรุปมาเป็นทางสายกลาง ทางสามสายเนาะทางสายกลางนี่ไม่ตึงนักไม่หย่อนนัก อ่าไม่ไม่ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไป อ่า ไตรสิกขานี่มีศีล สมาธิ ปัญญานะ เหมือนเรามีทุกข์อ่ะคุณโยมอ่า อ่าอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อ่าทุกข์นี่ ทุกข์นี่คือ ปัญหา ปัญหาของทุกข์อ่าทำไมถึงทุกข์รักมากทุกข์มาก อ่า ไม่มีเงินมากก็ทุกข์ตกงานก็ทุกข์ อ่าทำไร่ทำนาน้ำท่วมข้าวก็ทุกข์นะ สมุทัยนี่เป็นสาเหตุให้พิจารณา สาเหตุแห่งทุกข์อ่า นิโรธนี่ นิโรธนี้เป็นตัว เริ่มจะเริ่มจะมีปัญญาแล้วอ่านิโรธนี่คือ เหตุแห่งทุกข์ เป็นอะไรถึงทุกข์มานำมาพิจารณา อ่าอันนี้ก็แชร์ความรู้สึกต่อนะคุณโยมยังอาตมาก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ มรรค อ่ามรรคนี่คือบ่แม่นมรรคเขาเขาบ่มักเด้ เนาะ มรรค ก็คือ เหตุ สาเหตุที่เป็นทุกข์ได้ใช้ปัญญามาอ่ามีเอาปัญญามาคิดพิจารณา ทำให้ยังอ่ะให้หายทุกข์อ่ะ อ่าประมาณนี้เนาะก็เป็นก็พูดกับโยมว่าโอ้โยมไม่ได้มาสอนญาติโยมเด้ออาตมาก็เรียนก็ศึกษาพระธรรมวินัยนี้ก็ยังไม่เก่งก็คือนำหลักธรรมอ่า ฆราวาสบรรลุธรรมหลากหลาย อ่ามากมายเรียนจนตายก็ ไม่หมดอ่ะ สี่หมื่นแปดพัน พระธรรมขันธ์แต่เรานำมา ใช้ในศีลห้าเอาศีลห้านี่ ทางสายกลาง เส้นทางดำเนินชีวิต จำจำได้บ่เนาะอัน ของในหลวง ท่านตรัสไว้อะ หากใจไม่มีธรรม หากใจไม่มีธรรมะนี่เวลาเกิดปัญหา ใจ ของเราก็ขาดที่พึ่ง แม่นบ่ ไม่มีที่พึ่ง เวลาเกิดปัญหา อ่าแล้วนำ นำ มาคิดมาไต่ตรองมาเอาสติมารวบรวม หันบ่มีธรรมะนี่ใจบ่มีที่พึ่งเลยเด้ เวลาเกิดปัญหานี่จะคิดหาทางออกไปในทางที่ผิด ประมาณนี้เนาะก็ขอเจริญพรเนาะ เดี๋ยว stream สดเด้อคุณโยมก็อยากจะเห็นหน้าค่าตา หลวงพี่เวียนเป็นจังไดนี่แหละเนาะธรรมะก็วันละนิดจิตแจ่มใสนั่นอย่าไปซีเรียสของเราก็ ศีลห้าขั้นพื้นฐานส่วนมากก็อยู่กับเด็ก อาตมาก็จะไป กับเด็กก็จะแนะนำไปทำกิจกรรมบ้างอะไรบ้างประมาณนี้มีกิจกรรมก็ไม่ให้ซีเรียสไม่ให้บางทีเด็กเสียงดัง เด็กเสียงดังนั่งคุยกันนี่เหมือนข่าว คำพูดคำว่าเงียบเงียบนิยายไปพูดเลยนะครับเพราะอาตมาก็ไม่ชอบเหมือนกันเวลาคนด่า ใครด่าเรานี่เราไม่ผิด เราก็ จะรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ไม่พอใจประมาณนี้ อ่าก็นำหลักธรรมของ อ่าพรหมมาใช้เมตตา เป็นพระภิกษุเป็นสามเณรนี่ต้องมีเมตตาเลยพ่อแม่ของเราก็เป็นพรหม พรหมหลักพรหมหลักพรหมมาทำมาใช้กับลูกกับหลาน พรหมวิหารสี่มีอย่างแน่ มีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขา นะ เหมือนข่าวข่าวอะไปพูดบางทีเด็กนี่ตีไม่ได้นะคุณโยม เดี๋ยวนี้ต้องเมตตาให้ความรักความเมตตาเนี่ยตามถ้าทางโลกนี้ คือความรักอ่า ถ้าถ้าเป็นพระนี่จะเมตตาใช้รักเมตตาเหมือนพ่อแม่เราอะเมตตาเลี้ยงลูกมาจนจบปริญญาได้ทำการทำงานอยากให้มีครอบครัวอยากให้มี ฐานะดีๆอ่าแค่นี้พ่อแม่พ่อแม่ก็ ได้ตาหลับ นะ เนาะเป็นหลักธรรมเมตตานี้ เมตตานี้ปรารถนาอยากให้ผู้อื่นมีความสุข อืม กรุณา อ่าปรารถนาอยากจะให้ คนอื่นพ้นทุกข์นะสมมติว่าเรามีเพื่อนมีเพื่อนอกหักจากความรักเนี่ย อ่า รักผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อนอกหัก น้อยเนื้อต่ำใจห้าปีเราก็เป็นเพื่อนปรึกษารับคำปรึกษาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้ มุทิตานี่ความพลอยยินดีอ่าลูกหลานจบปริญญาตรีเอาฉากหลังฉากหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนาะก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละอย่าไปซีเรียสเพราะอาตมา อาอาศัยอยู่กุฏิเล็กๆอ่าไม่ใหญ่โตไม่ไม่รู้รานะคุณโยมก็เป็นเนาะเป็นพูดถึงว่าเป็นเด็กบ้านนอก เอาอันนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องเด็กบ้านนอก <coughs> เมตตากรุณามุทิตาในความ พลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอ๋อหลวงพี่เวียนจบปริญญาตรีแล้วไปรับปริญญามาก็แสดงมุทิตาแบบนี้ประมาณนี้อ่า พระผู้ใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์เพิ่มขึ้นจาก รักษาการ มาห้าปีเป็นเจ้าวาดก็ไปแสดงมุทิตา อ่าสัมมุนียกถาเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละ อุเบกขาในความวางเฉย เนาะก็เหมือนคำพูดว่าเด็กเสียงดังแล้วไปพูดว่าเงียบเงียบก็ ผิดหลักอันนี้ก็ต้องดูเหตุด้วยว่าท่านเป็นพระสอนศีลธรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นวิทยากร อะไรไหมบางครั้งบางทีข่าวข่าว ญาติโยมเห็นนี่ออกมาเนี่ยโอ้ไม่ดี พระองค์นี้ไม่ดีไม่น่านับถือไม่น่าศรัทธา เนาะ ก็ อย่างอาตมานี่ ศรัทธาหลวงพ่อคูณหลวงปู่แหวนเนี่ย ก็ศรัทธาคุณงามความดีเนาะหลวงพ่อคูณนี่ชอบพูดกูพูดมึงเด้ อ่าไอ้นายมึงจะไปไหนเออพูดพูดแบบคนสมัย สมัยก่อนๆอ่า สมัยพระเจ้าสามหามพื้นเด้เนาะพูดพ่อแม่เราก็พูดไอ้นายก็ไอ้อะแต่เดี๋ยวนี้พูดไอ้ไม่ไม่ไพเราะนะ เออจริงๆแล้วทุกคนมีจริตจริตนี่ไม่เหมือนกันพูดจาไพเราะอ่าเหมือนอาตมาเคยพูดว่า บางคนบางครั้งบางทีพูดจาไพเราะแต่ไม่จริงใจ มีนะคุณโยมแม่นบอก พูดหวานพูดอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้ จังสี่จังสั้นนะไม่จริงใจก็มี เออเห็นข่าวข่าว โหนกระแสเยอะ เยอะมากเลย ที่นำมาเสนอให้เป็นวิทยาทาน อ่า คนที่พูดจาไม่จริงใจไอ้ไอ้หานี่ไอ้นั่นไอ้นี่ขอโทษนะที่พูดจาไม่ไพเราะก็ก็เป็นคำพูดที่ไม่จริงใจก็ไอ้นายมานี่ดูอ่าจริงใจแบบประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะไม่พูดมากหรอกเดี๋ยวพูดมากก็ผิดมากนั่นแหละคุณโยมเนาะก็ขอเจริญพรเนาะก็หลังจากหมดโควิดแล้วเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีอายุวันนะสุขภาระนั่นแหละปรารถนาสิ่งใดอ๋อโยมไหนเกิดวันนี้ก็ขอ happy birthday ขอให้มีความสุขให้มีอายุวันนะสุขภาระปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา อายุก็ขอให้มีอายุยาวนานร้อยการผลวันนะล้นเหลือเลิศประเสริฐศรีสุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาราตรีพระมีแรงแกร่งพลังเทินเจริญพร วันนี้วันพระเนาะ stream เดี๋ยว stream สดให้โยมกดไลค์กดแชร์เนาะอันนี้หลวงพี่เวียนตัวจริงเนาะเจริญพร